คนที่เกิดปีขาล ปีวอก ปีมะเส็ง และปีกุน ยังคงหมกมุ่นอยู่กับวังวนของชีวิต โดยไม่รู้เลยว่าเมื่อก้าวเข้าสู่ปี 2568 คุณกำลังยืนอยู่ต่อหน้าโอกาสครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง คุณเคยรู้สึกไหม เหมือนกำลังติดอยู่ในวัฏจักรที่ไม่มีวันหลุดออกไปได้ สุขภาพก็เริ่มอ่อนแอลง จิตใจก็เหนื่อยล้า หาเงินได้ แต่สุดท้ายก็ใช้หมด ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ สุดท้ายเหลือแต่ความว่างเปล่าในมือ ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน ก็ยังมีบางสิ่งที่มองไม่เห็นคอยขัดขวางคุณอยู่ ความจริงแล้วไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง และไม่ใช่เพราะคุณไม่พยายามคอน ความจริงแล้วตั้งแต่ปี 2568 ปีขาล ปีวอก ปีมะเส็ง และปีกุน ได้พกพาดวงชะตาพิเศษติดตัวโดยไม่ตั้งใจ เราได้ตรวจดูดวงของคุณอย่างละเอียดแล้ว ตั้งแต่ต้นปีนี้วัฏจักรแห่งเคราะห์กรรมได้ถูกกระตุ้นขึ้นมา สาเหตุมาจากการโคจรถอยหลังของดาวเสาร์ ดาวเสาร์เป็นตัวแทนของบททดสอบ ความสูญเสีย และความล่าช้า เมื่อดาวเสาร์เคลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งตรงข้ามกับดวงชะตาของคุณ มันจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่โบราณเรียกว่า แสงออร่าถูกปิดกั้น ทรัพย์สิน และโชคลาภไม่สามารถเข้ามาได้ ผลที่ตามมาคือทำเท่าไหร่ก็ไม่พอ เงินเข้ามาแล้วก็หายไป สุขภาพก็เริ่มทรุดโทรมแบบไม่ทราบสาเหตุ ครอบครัวก็มีแต่ความขัดแย้ง จิตใจก็ยิ่งอ่อนล้า ยิ่งพยายามยิ่งเหนื่อย ยิ่งรู้สึกหมดแรง และสิ่งที่อันตรายที่สุดคืออะไร ถ้าคุณไม่รู้วิธีปลดปล่อยพลังงานที่ถูกล็อกนี้เอาไว้ สถานการณ์นี้จะไม่หายไปเอง ยิ่งปล่อยไว้นาน มันจะยิ่งสะสมกลายเป็นแรงกดดันที่หนักขึ้น และในที่สุดชีวิตของคุณจะยิ่งติดขัดมากกว่าเดิม แต่ยังมีโอกาสรอดอยู่ เดือน 10 และเดือน 11 ของปี 2568 นี้เป็นช่วงเวลาหายาก เมื่อดาวศุภเคราะห์เคลื่อนตัวผ่านดวงชะตาของคุณ เปิดช่องว่างแห่งโชคชะตา ให้คุณได้เปลี่ยนทิศทางชีวิต ถ้าคุณรู้จักคว้าโอกาสในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนทิศทาง แต่ถ้าคุณปล่อยให้หลุดมือไป คุณจะต้องเผชิญกับความยากลำบากไปอีกหลายปีโดยไม่มีตัวช่วย หรือการปกป้องใดๆ ฉันไม่ได้พูดเพื่อทำให้คุณกลัว แต่ในฐานะคนที่อ่านดวงชะตาของคุณ ฉันเห็นได้ชัดเจนว่า นี่คือตอนที่ดีที่สุดที่คุณจะเปลี่ยนจากความโชคร้าย ไปสู่ความโชคดี จากความสูญเสียไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ และจากชีวิตที่ติดขัดไปสู่ความราบรื่น จนถึงบั้นปลายชีวิต ถ้าคุณปล่อยให้เดือน 10 และ 11 นี้ผ่านไปโดยไม่ทำอะไรเลย เคราะห์ร้ายจะยังคงตามติดคุณไป และในที่สุดคุณอาจจะสูญเสียทุกอย่างที่คุณพยายามรักษาไว้ ทั้งสุขภาพ ทั้งทรัพย์สิน และแม้แต่ความสุขของครอบครัว วันหนึ่งคุณจะเสียใจ และตำหนิตัวเองไม่หยุด ว่าทำไมวันนั้นถึงไม่ตั้งใจฟังสิ่งที่ฉันบอก ทั้งที่นี่คือโอกาสพิเศษที่พระเจ้าได้ส่งมาให้คุณแล้ว จงจำไว้ให้ดี นี่ไม่ใช่คำแนะนำสำหรับทุกคน แต่มันมีไว้เฉพาะสำหรับผู้ที่รู้จักฟังในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น หากคุณยอมรับมันได้ นั่นจะเป็นโอกาสอันชัดเจนสำหรับคุณในการหลุดพ้นจากกรรมและก้าวผ่านอย่างเข้มแข็ง คุณจะไม่เพียงแค่ผ่านพ้นปัญหาด้านการเงิน แต่ยังสามารถสะสมทรัพย์สิน สร้างกระแสโชคลาภที่ยั่งยืน เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาไม่ใช่แค่ของตัวคุณเอง แต่ยังรวมถึงทั้งครอบครัวของคุณด้วย และเมื่อถึงวันนั้น ทุกคนรอบตัวคุณจะรู้สึกภูมิใจในตัวคุณอย่างแน่นอน วิธีดึงดูดเงินและโชคลาภสำหรับราศีของคุณในปี 2568 นี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณในปี 2568 หากคุณพลาดเครื่องรางนี้ ชีวิตของคุณจะยังคงเป็นเหมือนเดิมต่อไป คุณคือคนที่ต้องตัดสินใจในเรื่องนี้เอง ฉันจะช่วยคุณในการดึงดูดเงินทองและโชคลาภให้เข้ามาหาราศีของคุณใน หากคุณตกลง คุณจะลืมไปเลยว่าความจนเป็นอย่างไร ฉันจะปลดปล่อยโชคลาภของคุณที่ถูกกักขังให้คุณเอง ฉันจะสร้างเครื่องรางพิเศษสำหรับคุณ ฉันจะใส่พลังลงไปในเครื่องรางด้วยมนต์วิเศษ ซึ่งจะทำให้พลังงานด้านมืดของคุณหมดไป เครื่องรางจะช่วยให้คุณและออร่าของคุณกำจัดโชคร้ายที่อยู่รอบตัวคุณ มีพิธีกรรมที่หายากและทรงพลังด้วยเครื่องราง ช่วยให้คุณดึงดูดเงินและโชคเข้ามาในชีวิต มันจะทำงานด้วยความช่วยเหลือของฉัน และความช่วยเหลือจากพระเจ้าเหนือสิ่งอื่นใด แม้ว่าคุณจะหมดหวังเพราะขาดเงิน ต้องขอบคุณเครื่องรางนี้ คุณจะเริ่มมีชีวิตที่เติมเต็ม เครื่องรางนี้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือภายในเวลาแค่เดือนเดียวหนี้สินทั้งหมดของคุณจะหมดไป เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณจากช่องทางต่างๆ และคุณจะสามารถลืมความล้มเหลวทางการเงิน และจะมีเงินไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของคุณ เครื่องรางนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อธุรกิจแต่เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ดังนั้นเราจึงมีผลิตภัณฑ์เพียง 99 รายการในปีนี้เราพยายามช่วยเหลือผู้คนแก้ปัญหาอยู่เสมอ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่จนกระทั่งถึงเดือนพรุ่งนี้คุณจะได้รับส่วนลด 50% สำหรับเครื่องราง ราคาสำหรับคุณจึงจะอยู่ที่ 990 บาทเท่านั้น แทนราคาเดิมที่ 1,980 บาท ตอนนี้สมควรแล้วที่คุณจะได้ชีวิตที่ดีขึ้น โดยคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อด้านล่าง และกรอกข้อมูลต่อไปนี้ให้เรา 1. ชื่อเต็ม 2. หมายเลขโทรศัพท์ 3. ที่อยู่ หากข้อมูลถูกต้องและครบถ้วนเราจะจัดลำดับความสำคัญของพิธีให้บุคคลนั้นก่อน จองล่วงหน้าเพื่อรับพันล่วงหน้าโอกาสไม่ใช่สำหรับคนช้า 990 บาทเป็นราคาสุดท้าย เราจะแบกรับความสูญเสียเพื่อช่วยเหลือคุณตลอด 10 ปีที่ผ่านมา เราได้มอบโชคชะตาช่วยคนหลายพันคน พวกเขาได้ชีวิตที่สมปรารถนานักธุรกิจทำกำไรได้เป็น10 พนักงานได้ขึ้นเงินเดือน ความก้าวหน้าในอาชีพการงานกว้างขวาง เป็นผู้ได้รับเงิน ภรรยารักเอาใจใส่ เป็นผู้ที่แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ และลูกๆก็มีอนาคตที่ดีเช่นกันแบบนี้มันมี ถ้าคิดว่าคุ้มกดลิงก์สั่งซื้อได้เลย กินเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่สักวันก็หมดเกลี้ยง 990 บาท ช่วยให้คุณเปลี่ยนชีวิตได้ ตามที่คุณต้องการมีแต่ได้ไม่มีเสีย รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างทันทีเลยนะ และชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไป เราสัญญากับคุณเลย